สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรครับกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้ขอนำทุกท่านนะครับมาพบกับคุณแม่โอ้โหนะครับ ท่านหนึ่งสุขภาพแข็งแรงมากนะครับ ชื่อคุณแม่งามดีกายดีโอ้โหเป็นคุณแม่ของท่านผู้ใหญ่ก้องเกียรติกายดีนะครับ คุณแม่ท่านนี้ 75 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ แต่มีความขยันขันแข็ง โอ้โห ปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวของคุณแม่งามดีกายดีด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ฟังด้วยต้องแปลด้วยนะครับ โอ้โหพอคุณแม่ท่านพูดภาษาถิ่นครับ ภาษาเขมรติดตามด้วยกันเลยครับ
ก็ได้นางโหระพานะมันเกิด
เชื่อราก็ตะเก้านะแม่เฮ็ด
กัดตะเกา
น้ำจ้า
โอ้บันดักธนำโอย
เต้มันเฮ็ดนะนะ
มันใจดักตึกโอยเนี่ยยอตึกโอยสรอยละ
ตึกตะเปียงเจนี่หอย
ตึกตะเปียงอ๋อ
จ้า แม่เธอจะนาลองทำนะ
โอ้เว
นี่ก็เดงภาษาหมดวิซีអស់ទាំងដើមនេះណា
อืมจอ
តែ ដេញភាសាមកប្រាប់ម៉ែក៏ម៉ែមិនដេញហ៊ានបាញ់
เอ่อยออาปูนขาวดักมันเด้
នេះ ឲ្យដាក់ពូនខៅ
โอ
ដា ក់ នេះនេះរ មើ
้ดักปูนขาว บ้านเฮ้ยเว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 
ច ានេះ ដាក់ដាំដាំទី
เออเวเว
រ មើនេះ
เวคลาเฮ้ยสินะ
នេះមក ហើយ ថាទិញទៀតនេះណា
เออดักปูนขาวเวคลาเฮ้ย
ចុះអញ
น้อย
អូ ចុះមែន លក់ កលេស ហើយ
เว เออดักปูนขาวเวคลาเฮ้ยสินะ
ចាដាក់អាអាជីអញពៅក៏វាខ្មៅរ៉ាមកអីខ្មៅ យាយអីខ្មៅចា ជីអញ ពៅ
อ๋อ ปุยปุยปุยเป้า
ចា
เออเจี๊ยเตอ
នេះមកវិសាបហើយណាយាយតាកាយាយមិនក្រែងមិនហ៊ានជូនជូននោះគេដាក់ទូតៃទុកដងគីនោះ
อ๋ออันนี้โยกระแสมาจางออยเวตรัง
ត្រង់តែតែដល់វាវិញយាយដាំ វាវិញងាកងត់គេនោះគេឯងតាមម៉ែដាំមកត្រង់ត្រង់ក៏ដូច
อ๋อ เออตรังก็เธอตรัง เธอคนเอง
ធ្វើខ្លួនឯងគេ ធ្វើជួយក្រាស់អុយក្រាស់ណា
เออ เออ เจียแต่ว่าก็เธอโตก็บานกำลังบาน
ចា ចា
จันกำลังพองเนาะ
ចា
อืม
ចង់សើចទៅ
อืมแม่ชมอแม่โอ้ยชมอ
แม่งามดีกายดี
แม่แม่แม่ชมอลิง
แม่แอว
แม่แอล
จ้า
เออชมอ
จ้า
ชมอน่ารัก
จ้า
ชื่อแอลนี่ไม่ธรรมดานะชื่อแอลนี่
จ้า จ้า
งดงามนะ คนสวยนะนี่งดแอลชื่อแอลนี่
จ้า
โอ้
จริงกับชื่องามดี
ชื่องามดี
กายดีนะคุณกายดี
งามดีกายดี
จ้า
ตอนนั้นอายุมาในสมัย
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่โอ้เจ็ดสิบสี่มันก็เคยแม่โอ้ยแม่เปอะแม่เจ็ดสิบห้าแม่เยอะเออ
จ้า จ้า
แหนแม่แอลนี่เจ็ดสิบสี่ปีแข็งแรง
จ้า
ปลูกพืชปลูกผักนี่ลาไงฟรอยมานองหรือ
យី
ฟรอย
ឡាតិចមើលតិចគេវាក់វាមកក្រៀមខ្លាំងក៏ស្រោច
อ๋อบาท
ចាបើ មិនក្រៀមក៏យើងកតុ
อ๋อถ้าตะเกียมก็สรอยทำเกรียมก็ตุ
ចា ចា ចាចា
นุสเราโจดได้ด้วยมันตันโจด
មកទិនច្រូត
อืม
នៅទឹកតែតែថាឲ្យគេស៊ូបទឹកចាញ់ក៏នឹង ច្រូត
โอ้ตึกก็ตึกนี่
វាទឹកបែកបែកខាងខាង
อ๋อเสาล่าเตอ
ចា
อันนี้แกเอาปะเตโอ้ยนี่
น่ะ
ปะเตโอ้ย
มานี่พริกเครือพริกอ้อยพริกโบราณพริก้
พริกเครือ โอ นี่พริกเครือ
ทำ โบราณนะ
เออ อันนี้ให้
จ้า จ้า
สีใบกระเดาใบกระเดากระเดา
ไม่ ภาษาเขมรยายก็ จ้า
ดักแต่ไพร
เออสมัยแม่เอายายថា ប្រទេសត្រឹង
เออ น้อย
ចាអាមួយអាខៀវនោះគេថាព្រិចហ៊ីនូ
พริกขี้หนูอ่ะเขียวๆนี่
ជី ជីណ រចាជីកណរ នោះហៅ
โอ้อันนี้พริกเครือ เดิม
ចា
จูในนาลานี่
យីយកដាប់ដាប់ប៉ាំត្រេះហើយសំពីបែងណានេះវាពុកស្រួលក៏វាខូចអស់ណា
อ๋อไปโคช
ដាក់បាន ត្រាទៅមួយថ្ងៃមួយរយពីរយក៏នៅបានតែ វាមិន
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าไม่ขยันนี่จบไม่เหลือขนาดนี้
นะดูจอบดูดูอาวุธของแม่นี่ ดูนะครับเนี่ยกี่ปีแล้วมันชนะมวยจับนี่
เฮ้ยเจ๊มาจะจับបាន
ดับชนะมวยวะ
เจ๊เจ๊
<laughs> โอ้ย
แล้ว
มักโจกบักใหญ่หนึ่งเหลือเท่านี้ขยันบอกขยันก็หูไปที
ก็ดูดูแค่จอไปนี่เลย
อืมแม่แอล
เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม โอ้โห เห็นความแข็งแกร่งของคุณแม่งามดีกายดีและคุณแม่แอลเนี่ยนะครับ75 ปีได้ยังแข็งแรงปลูกพืชปลูกผักกินเองแล้วก็ส่งขายด้วยนะครับ โอ้โห อย่างนี้ต้องชื่นชมนะครับแหม่ตัวการันตีที่บ่งบอกชัดเจนที่สุดก็คือหมากจกนะครับ จอบครับจอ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 บใช้นะครับโอ้โหมากี่ปีแล้วจำไม่ได้ดูสิครับ จอบจนสึกหมดนะครับเนี่ยนะแต่ยังแฝงด้วยความคมนะครับ เหลือนิดเดียว <laughs> ลูกชายนะครับ ท่านผู้ใหญ่ก้องเกียรติกายดีก็โชว์จอบไม่ดู โอ้อย่างนี้น่าชื่นชมครับ จอบเนี่ยมีคุณค่าจริง ๆ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ